ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ครับ แจกเงินเที่ยวคนละ 400 บาท เริ่ม 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยรัฐบาลได้มีโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่ง รัฐแจกเงินเที่ยวสูงสุด 400 บาท โดยจะเริ่ม 1 พฤศจิกายนนี้ คือเขาตั้งเกณฑ์ไว้ว่าจะให้คนไทยเนี่ยเที่ยวนะครับประมาณ 800 สมมุตินะ 800 บาท รัฐบาลจะออกให้สูงสุด 400 บาทนะครับ ก็คือ 400 นักท่องเที่ยวออกเอง อีก 400 รัฐบาลช่วยออกนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับจะมีการเปิดให้เที่ยวตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปใน 17 จังหวัดภาคเหนือ เพราะว่าภาคเหนือเนี่ยเป็นภาคที่โดนน้ำท่วมเยอะ รัฐบาลก็เลยอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ โดยจะเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายก่อนตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน จากนั้นก็จะกระจายไปจังหวัดอื่นๆ เรามาฟังกันว่านอกจากเชียงใหม่และเชียงรายจะมีที่ไหนบ้างนะครับ นอกจากเชียงใหม่และเชียงราย มีน่าน พะเยา แม่ฮ่องสอน แพร่ ลำปาง ลำพูน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สตางค์อยู่ที่พิษณุโลกนะ สุโขทัย เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ และอุทัยธานี นี่คือ 17 จังหวัดที่จะสามารถเข้าร่วมในโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่ง ซึ่งจะแจกเงินเที่ยวสูงสุดคนละ 400 บาท เงินตรงนี้ไม่ใช่เป็นเงินให้คุณใช้เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นการช่วยออก 400 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของเงินที่จะช่วยเหลือเนี่ยจะช่วยเหลือค่าอะไรบ้าง ค่าที่พัก ค่าอาหาร หรือว่าค่าช้อปปิ้งอะไรบ้าง เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ จะไปตามข่าวให้ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ